รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นโล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิด